วันนี้เวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการแลนด์บริดจ์มี 2 เวทีคู่ขนานกันนะครับ ฝั่งหนึ่งครับเป็นเวทีของสนข.ที่เดินหน้าจัดเวทีการทดสอบความสนใจภาคเอกชนหรือว่า Market Sounding ครับเป็นรูปแบบของการลงทุนพร้อมกับเชิญชวนเอกชนให้ร่วมพัฒนาในโครงการนะครับ อีกเวทีหนึ่งครับเป็นเวทีของกรรมการสิทธิ์ในการลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับ สวนทุเรียนคุณภาพดีตำบลในวงใต้อำเภอละอุ่นจังหวัดระนองที่กำลังออกผลผลิตนี่เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ชาวบ้านกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากโครงการครับจึงเข้าให้ข้อมูลกับทางกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ตัวแทนชาวบ้านบอกว่าแม้ชุมชนจะอยู่ห่างจากเส้นทางโครงการแลนด์บริดจ์กว่า 70 กิโลเมตรแต่มีความกังวลเรื่องผลกระทบที่จะเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะประเด็นที่มีรายงานว่าจะมีการสัมปทานเหมืองหินจึงกังวลว่าจะกระทบกับแหล่งผลิตทุเรียนและมังคุด GI นะครับที่สร้างรายได้ปีละเกือบ 3,000 ล้านบาทครับ
กังวลที่สุดคือ ถ้าโครงการแลนด์บริดจ์เข้ามา แล้วเขามาระเบิด เอาแหล่งหินเอาหินภูเขาหินนี่ไปความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่จะลดลงความเย็นความ เอื้ออำนวยความเย็นแล้วก็ความชื้นในอากาศก็จะลดลงค่ะ แล้วก็ทำให้เกิดมลพิษทำให้ทุเรียนหรือมังคุดหรือว่าไม้ผลทุกอย่างซึ่งอ่อนแอต่อมลพิษอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้ตายผลผลิตลดลงได้ค่ะ
หากโครงการแลนด์บริดจ์ดำเนินการอีกประเด็นที่เป็นข้อกังวลก็คือผลกระทบต่อพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองซึ่งเป็นป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลที่อุดมสมบูรณ์พื้นที่กว่า 180,000 ไร่นะคะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนเป็นพื้นที่ประมงที่ช่วยดูดซับคาร์บอนให้อากาศบริสุทธิ์รวมไปถึงป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุค่ะว่าการศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์พบสิ่งที่น่ากังวลอย่างมากก็คือการถมทะเลเพื่อสร้างท่าเรือน้ำลึกบริเวณ อ่าวอ่างที่จังหวัดระนองตรงนั้นเนื้อที่เกือบ 7,000 ไร่และการถมทะเลบริเวณแหลมริ้วจังหวัดชุมพรเกือบ 6 ไร่เพราะว่าจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำและวิถีชีวิตของประชาชนค่ะ
ถ้าเกิดโครงการแลนด์บริดจ์มาแล้วในแผนของสนข.ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้โดยละเอียดเนี่ย ชาวบ้านก็มีข้อสงสัยว่าแหล่งน้ำที่คุณจะเอาเข้ามาเนี่ยนะครับซึ่งใช้วันละ 500,000 กว่าลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะเอามาจากไหนนะครับชาวบ้านเขาก็ห่วงในเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากรน้ำในพื้นที่ ส่วนที่2คือไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่า grid line ของการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเนี่ยอยู่ที่ 115 MVA นะครับแต่ว่าในการรายงานการศึกษาเนี่ยต้องใช้ถึง 555 MVA เนี่ยซึ่งเรายังมองไม่เห็นว่าแหล่งผลิตที่หรือแหล่งจะจ่ายไฟถึง 500 กว่า เมกะโวลต์แอมป์เนี่ยมาจากไหน
อีกเวทีหนึ่งครับเป็นการสัมมนาจัดการทดสอบความสนใจจากภาคเอกชนหรือว่า Market Sounding นะครับโครงการศึกษาความเหมาะสมออกแบบเบื้องต้นประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและวิเคราะห์รูปแบบการพัฒนาการลงทุนในโครงการครับมีตัวแทนจากภาคธุรกิจเอกชนกลุ่มสถาบันการเงินนักลงทุนสถานทูตผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและสมาคมการค้าทั้งในและต่างประเทศมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับที่มาร่วมเวทีนี้ยืนยันครับว่าโครงการนี้ได้รับความสนใจจากทั้งสหรัฐสหภาพยุโรปจีนญี่ปุ่นและประเทศในฝั่งภูมิภาคเอเชียตะวันออกกลางครับ
ในระดับของความสนใจเนี่ยเราก็เป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าขณะที่เราก็ยังมีขั้นตอนที่ต้องดำเนินการต่อไม่ว่าเรื่อง Market Sounding วันนี้ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของสายการเดินเรือก็น่าลงทุน แล้วก็วันนี้ก็คงมีวิทยากรหลายท่านที่จะโชว์เรื่องของตัวเลขความคุ้มค่าของการลงทุน นอกจากนั้นในขณะที่เราเดิม on process อยู่ในขณะนี้เราก็ต้องมีการเร่งรัดในการเรื่องของการออกกฎหมาย SEC ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของกระทรวงคมนาคม
สำหรับรูปแบบในการลงทุนของโครงการนี้นะครับจะให้สิทธิ์ผู้สนใจประมูลโครงการเป็นแพ็กเกจเดียวครับในระยะเวลา 50 ปีเช่นท่าเรือ2แห่งก็คือท่าเรือชุมพรและท่าเรือระนองโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมต่อเช่นทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองและทางรถไฟรวมถึงพื้นที่พัฒนาเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรมครับแต่สามารถร่วมกันลงทุนได้ รูปแบบการลงทุนจะเป็นรูปแบบ PPP Net Cost โดยภาครัฐจะเป็นผู้รับผิดชอบในการให้สิทธิประโยชน์กับภาคเอกชนพร้อมทั้งจัดหาพื้นที่และการเวนคืนให้ครับส่วนภาคเอกชนจะต้องเป็นผู้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ดำเนินการบริหารจัดการมีมูลค่าการลงทุนประมาณ1ล้านล้านบาทและมีระยะเวลาในการคืนทุนปีที่ 24 ครับ